หากท่านใดกำลังมองหาชุดกันความเย็นที่นี่เรามีคำตอบ ชุดห้องเย็นเนี่ยพอเวลาเราทำงานในห้องเย็นหรือสถานที่อากาศเย็นมากๆเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงถึงชีวิตได้ ดังนั้นการเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสมก่อนเข้าปฏิบัติงานในห้องเย็น จึงมีความสำคัญมาก และเป็นไปตามข้อกฎหมายกำหนด ชุดห้องเย็นของเรามีด้วยกันอยู่ 2 แบบคือแบบสั้นแบบสั้นก็คือแบบทั่วไปมีความยาวประมาณถึงเอว แล้วก็แบบยาวซึ่งมีความยาวประมาณถึงเข่านี้ผมจะมาสาธิตการใช้งานแบบสั้นก่อนว่ามีอะไรบ้างหนึ่งเลยเจ้าตัวแบบสั้นเนี่ยก็คือตัวที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ รูปแบบเนี่ยก็คือมีฮูดเราสามารถเอาฮูดเนี่ยยกขึ้นมาได้ฮูดเนี่ยข้อดีก็คือกันไอเย็นที่มาด้านบน แล้วยังสามารถป้องกันใบหูได้ด้วย เพราะว่าจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งโดยมากที่ทำให้คนรู้สึกเย็นจัดเนี่ยก็คือใบหู หากเราไม่ได้ใช้ฮูดก็มีซิปที่ถอดเข้าถอดออกฮูดได้ด้วย ตัวด้านในเนี่ยก็จะเป็นแบบซิปเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ แล้วก็ยังเป็นกระดุมปิดอีกชั้นหนึ่งเป็นการเกิดความชุดเนี่ยหนาแน่น กระเป๋าสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยกระเป๋าเนี่ยมีให้แบบจุใจสำหรับคนที่เข้าไปทำงานแล้วจะหยิบปากกาบันทึกหรือใส่อุปกรณ์ต่างๆ ในการทำงานจุดแรกนะด้านในก็จะมีซิปเก็บของได้ ตรงนี้เก็บกระเป๋าของเล็ก ๆ ได้ กระเป๋าตรงอกสองข้าง กระเป๋าตรงเอวอีกสองข้าง ตรงนี้เนี่ยอีกจุดหนึ่งก็ยังมีแถบสะท้อนแสงที่ไว้สมมติในกรณีห้องเย็นที่แสงไม่พอมีคนขับโฟล์คลิฟต์มา มันก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ ด้านหลังก็มีแถบสะท้อนแสงตรงนี้ก็จะเห็นได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง เดี๋ยวต่อไปผมจะมาสาธิตการทำงานรูปแบบของแบบยาว สำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดกันความเย็นหรือชุดห้องเย็นแบบยาวนะครับ ก็จะสังเกตว่ามันยาวถึงเข่า สามารถป้องกันได้ถึงช่วงขาเลย ก็รูปแบบเนี่ยก็จะมาพร้อมฮูดหรือเราสามารถเอาฮูดออกก็ได้ในบางกรณีฮูดเนี่ยก็มีความสำคัญในการปกป้องใบหู ป้องกันอากาศเย็นที่จะมาตรงหัว จุดเด่นก็คือมีแถบสะท้อนแสงตรงนี้รวมไปถึงมีด้านหลังด้วย มีกระเป๋าเพื่อเก็บอุปกรณ์ในการทำงานสองข้างตรงนี้สามารถเก็บของได้ช่วงการทำงาน ผ้าด้านนอกเนี่ยก็จะกันของเหลวกันน้ำเข้า แล้วมีด้านในเนี่ยก็คือเป็นฉนวนกันความร้อนอีกชั้นหนึ่ง กันความเย็นได้ถึง-30 องศา ซึ่งมีความปลอดภัยในการทำงานในห้องเย็น รูปแบบเนี่ยก็คือตรงนี้ก็จะเป็นกระดุม ด้านในเป็นซิปอีกชั้นหนึ่งก็คือกันลมเข้ากันน้ำเข้าต่างๆได้ถอดออกมาก็จะเป็นชั้นของที่เป็นฉนวน ซึ่งเดี๋ยวผมจะสาธิตว่าเราสามารถแยกปฏิบัติการชั้นนอกและชั้นในได้ด้วย เราก็จะสามารถแยกชิ้นส่วนเสื้อนอกออกได้ ขึ้นอยู่กับการเอาไปใช้งานแต่ละจุด เราก็แยกข้างนอกข้างในออก หรือจะทำเป็นเสื้อนวมก็ได้ แล้วแต่ความเหมาะสมของหน้างาน เจ้าเสื้อตัวนี้ก็เป็นเสื้อที่อเนกประสงค์ สามารถแยกชิ้นได้ แยกฮูดได้ หากลูกค้ากำลังทำงานในห้องเย็นเนี่ยผมขอแนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งก็คือถุงมือกันความเย็น ซึ่งเจ้าถุงมือกันความเย็นเนี่ยก็มีประโยชน์มากในการทำงานในห้องเย็น ถุงมือกันความเย็นของเราเนี่ย-30 องศา ข้อดีของมันก็คือเคลือบ2ชั้นก็คือชั้นแรกเนี่ยก็คือกันของเหลวเข้าไปในมือ จะสังเกตว่าหลังมือเนี่ยมันเป็นการเคลือบของเหลวน้ำก็จะไม่ซึมผ่านทำให้เราไม่เย็น แล้วก็ด้านนอกเนี่ยเป็นการเคลือบอีกชั้นหนึ่งก็คือกันบาดเราสามารถหยิบจับของมีคมในเวลาการทำงานได้ดี ให้ความกระชับและยืดหยุ่นมาก ด้านในจะสังเกตว่ามันจะมีฉนวนกันความเย็นทำให้เราเนี่ยเก็บความอบอุ่นได้ดี ภายนอกอาจจะดูเหมือนหนา แต่ว่าจริงๆเนี่ยกระชับและสะดวกในการใช้งานได้ดี และยังสามารถซักล้างได้ช่วยยืดอายุการใช้งานได้เป็นอย่างดีหากท่านใดสนใจชุดห้องเย็นก็สามารถติดต่อ Teamsafety ได้ เราเป็นผู้นำเข้าอุปกรณ์ safety แบบครบวงจรขอบคุณครับ